อภิญญา เสียงกระซิบจากจิต อภิญญา แปลว่าความรู้ยิ่ง หมายถึงปัญญาความรู้ที่สูงเหนือกว่าปกติ เป็นความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นจากการอบรมจิตเจริญปัญญาหรือบำเพ็ญกรรมฐาน การอบรมจิตเจริญปัญญา เส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ การอบรมจิตเจริญปัญญา หมายถึงการฝึกฝนจิตใจให้สงบมั่นคง และพัฒนาปัญญา ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เป้าหมายสูงสุดคือการพ้นทุกข์เข้าถึงนิพพาน อภิญญาในคำวัดหมายถึงคุณสมบัติพิเศษของพระอริยบุคคล ซึ่งเป็นเหตุให้มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆ มี 6 อย่าง คือ 1. อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้เช่นล่องหนได้เหาะได้ดำดินได้ 2. ทิพโสตมีหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณกำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ 4. ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ 5. ทิพจักขุมีตาทิพย์ 6. อาสวัคยานรู้การทำอาสวะให้สิ้นไป 5 ข้อแรกเป็นโลกียะ โลกีอภิญญา ข้อท้ายเป็นโลกุตระ อภิญญา 5 ข้อแรกเป็นของสาธารณะ โลกียาน ข้อ 6 มีเฉพาะในพระอริยบุคคล ถ้าพบผู้แสดงฤทธิ์ได้อย่าเพิ่งหมายว่าผู้นั้นจะเป็นอริยบุคคล อิทธิวิธี พลังพิเศษจากจิตและสมอง อิทธิวิธีหรือฤทธิ์ เป็นศาสตร์ลึกลับที่กล่าวถึงพลังพิเศษเหนือธรรมชาติ เช่นการเหาะเหินเดินอากาศ ย่นยืดกายหายตัวแปลงกายและอื่นๆ ปรากฏในตำราโบราณ คัมภีร์ทางศาสนาและเรื่องเล่าต่างๆ อิทธิวิธีมีจริงหรือไม่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ ยังไม่เชื่อในอิทธิวิธี เพราะขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ แต่บางคนก็เชื่อว่า อิทธิวิธีเป็นพลังพิเศษที่เกิดจากการฝึกฝนจิตและสมองขั้นสูง กลไกที่เป็นไปได้ พลังจิต ควบคุมพลังงานในร่างกายจิตใจส่งผลต่อสสารสิ่งแวดล้อม สมอง พัฒนาศักยภาพของสมองควบคุมร่างกายรับรู้สิ่งที่มองไม่เห็น มิติอื่น เชื่อมต่อกับมิติอื่นกาลเวลาทำให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษ ทิพยโสตได้ยินเสียงไกลสัมผัสเสียงทิพย์ ทิพยโสตหรือญาณโสตหมายถึงความสามารถพิเศษ ในการได้ยินเสียงที่ไกลเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะได้ยิน บางคนเชื่อว่าทิพยโสตเป็นหนึ่งในอินทรีย์ห้าที่พัฒนาขึ้นจากการฝึกฝนจิตและวิปัสสนา ลักษณะของทิพยโสตได้ยินเสียงไกล เสียงจากระยะไกลเสียงจากต่างสถานที่เสียงจากภพภูมิอื่น ได้ยินเสียงทิพย์ เสียงของเทวดาเสียงของพรหมเสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ยินเสียงในใจ เสียงนิมิตเสียงบอกเหตุเสียงเตือนสติ การฝึกทิพยโสต ฝึกสมาธิ พัฒนาจิตให้สงบจดจ่อมีสมาธิ ฝึกวิปัสสนา พิจารณาไตรลักษณ์เข้าใจความเป็นจริงปล่อยวาง ฝึกศีล ประพฤติตนดีเว้นชั่วทำกุศล ฝึกจิตให้บริสุทธิ์ ละกิเลสและความโลภโกรธหลง เจโตปริยญาณ กำหนดรู้ใจผู้อื่น เจโตปริยญาณเป็นหนึ่งในปัญญาห้าหรืออภิญญาห้าที่กล่าวถึงในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา หมายถึงความสามารถในการกำหนดรู้ใจความคิดอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่น เปรียบเสมือนการส่องกระจก เห็นภาพสะท้อนในใจของอีกคน ลักษณะของเจโตปริยญาณ รู้ว่าผู้อื่นกำลังคิดอะไร เข้าใจความคิดความรู้สึกเจตนาของผู้อื่น รู้ว่าผู้อื่นกำลังรู้สึกอย่างไร เข้าใจอารมณ์ความสุขความทุกข์ความหงุดหงิดของผู้อื่น รู้ว่าผู้อื่นกำลังทำอะไร เข้าใจการกระทำแรงจูงใจเบื้องหลังการกระทำของผู้อื่น การฝึกเจโตปริยญาณ ฝึกสมาธิ พัฒนาจิตให้สงบจดจ่อมีสมาธิ ฝึกวิปัสสนา พิจารณาไตรลักษณ์เข้าใจความเป็นจริงปล่อยวาง ฝึกเมตตา แผ่เมตตาความปรารถนาดีให้กับผู้อื่น ฝึกอุเบกขา วางเฉย ไม่ยึดติด ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ความรู้สึก ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติก่อนได้จริงหรือ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ หนึ่งในปัญญาห้าหรืออภิญญาห้ากล่าวถึงความสามารถในการ ระลึกชาติรำลึกถึงอดีตนึกถึงภพชาติที่ผ่านมา ว่าเคยเกิดที่ไหนเป็นใคร ทำอะไรมีความสุขทุกข์อย่างไร ลักษณะของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติก่อนได้ นึกถึงอดีตชาติเคยเกิดที่ไหนเป็นใครทำอะไร ระลึกถึงบุคคลที่เคยเกี่ยวข้อง นึกถึงบุคคลที่เคยรู้จักเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขในอดีตชาติ ระลึกถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น นึกถึงเหตุการณ์เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตชาติ การฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณ ฝึกสมาธิ พัฒนาจิตให้สงบจดจ่อมีสมาธิ ฝึกวิปัสสนา พิจารณาไตรลักษณ์เข้าใจความเป็นจริงปล่อยวาง ฝึกอานาปานสติ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกฝึกจิตให้นิ่ง ฝึกสติ มีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันความคิดอารมณ์การกระทำ ทิพจักขุ มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น ทิพจักขุหรือญาณทัศนะ เป็นหนึ่งในปัญญาห้าหรืออภิญญาห้ากล่าวถึงความสามารถพิเศษในการมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น มองข้ามมิติมองเห็นอดีตปัจจุบันอนาคต เปรียบเสมือนการมีดวงตาพิเศษ ที่สามารถมองเห็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปมองไม่เห็น ลักษณะของทิพจักขุ มองเห็นสิ่งที่อยู่ไกล มองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินกว่าสายตาจะมองเห็น มองเห็นสิ่งที่อยู่ลี้ลับ มองเห็นสิ่งที่อยู่ในโลกทิพย์ภพภูมิอื่นมิติอื่น มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต มองย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น มองเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน มองเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทั่วทุกมุมโลก มองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มองเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การฝึกทิพจักขุ ฝึกสมาธิ พัฒนาจิตให้สงบจดจ่อมีสมาธิ ฝึกวิปัสสนา พิจารณาไตรลักษณ์เข้าใจความเป็นจริงปล่อยวาง ฝึกศีล ประพฤติตนดีเว้นชั่วทำกุศล ฝึกจิตให้บริสุทธิ์ ละกิเลสและความโลภโกรธหลง อาสวักขยญาณ ดับกิเลสมรรคสู่พ้นทุกข์ อาสวักขยญาณเป็นญาณอันวิเศษ หนึ่งในวิชาสามหรือวิชาแปด กล่าวถึงความรู้ที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะ ความรู้ที่เป็นเหตุให้กิเลสสิ้นไป เมื่อบรรลุอาสวักขยญาณแล้ว ย่อมพ้นจากกิเลสพ้นจากทุกข์ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ลักษณะของอาสวักขยญาณ รู้แจ้งเห็นจริงว่ากิเลสมีโทษ เข้าใจโทษภัยของกิเลสตระหนักว่ากิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ แล้ววางกิเลสได้สิ้นเชิง ปล่อยวางกิเลสตัณหาอุปาทานไม่ยึดติดกับสิ่งใด พ้นจากภพชาติ หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เข้าถึงมรรคผลนิพพาน บรรลุนิพพานพ้นจากทุกข์โดยประจักษ์ การบรรลุอาสวักขยญาณ ปฏิบัติตามมรรค8ประการ พัฒนาศีลสมาธิปัญญาตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอน ฝึกวิปัสสนา พิจารณาไตรลักษณ์เข้าใจความเป็นจริงปล่อยวาง และกิเลส และความโลภโกรธหลงตัณหาอุปาทาน เจริญปัญญา พัฒนาปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง อาสวักขยญาณ เป็นเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา เป็นมรรคสู่ความพ้นทุกข์ ผู้ใฝ่หาการพ้นทุกข์ควรศึกษาเรียนรู้ และปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เพื่อบรรลุอาสวักขยญาณ เข้าถึงนิพพานที่แท้จริง ประโยชน์ของอภิญญา พลังพิเศษสู่ความพ้นทุกข์ อภิญญาหมายถึงความรู้พิเศษ ปัญญาพิเศษ ที่เกิดจากการฝึกฝนจิตพัฒนาปัญญา ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เชื่อกันว่าผู้บรรลุอภิญญาจะมีความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ทั่วไป เช่น อิทธิวิธี ทิพยโสต เจโตปริยญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทิพจักขุ อาสวักขยญาณ ประโยชน์ของอภิญญาช่วยในการศึกษาธรรมะ เข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งละเอียดยากแก่การเข้าใจ ช่วยในการปฏิบัติธรรม พัฒนาจิต พัฒนาปัญญาบรรลุวิมุตติ ช่วยในการเผยแผ่ธรรมะ สอนผู้อื่น ชี้ทางสว่างนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ช่วยในการใช้ชีวิตประจำวัน ตัดสินใจแก้ปัญหาดำเนินชีวิตอย่างมีสติมีปัญญา เป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือผู้อื่น รักษาโรคปัดเป่าทุกข์บำรุงสุข อย่างไรก็ตาม อภิญญาไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา เป้าหมายสูงสุดคือการพ้นทุกข์การเข้าถึงนิพพาน ผู้ฝึกฝนจิตพัฒนาปัญญา ควรประพฤติตนอยู่ในศีลหมั่น ฝึกสมาธิ พิจารณาไตรลักษณ์เข้าใจความเป็นจริง ปล่อยวางจะบรรลุอาสวักขยญาณ พ้นทุกข์เข้าถึงนิพพาน